สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เอาคลิปในส่วนของการสร้าง Line Bot ลงไปแล้วเนาะแล้วก็ลูกค้าบางท่านเนี่ยเห็นว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับตัว Line Shop ได้ แล้วก็สามารถดึงข้อมูล Line Shop มาแสดงเป็นมาสร้างเป็น Flex Message เพื่อตอบโต้ข้อความอัตโนมัติไปให้กับลูกค้าของเขาได้ วันนี้ก็จะมาแสดงวิธีการสั้นๆเลยครับแบบนี้ครับ ขั้นตอนนะครับก็คืออย่างแรกเอา Line Shop API Key มาใส่ในช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนถัดไปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Line My Shop ID เพราะว่าเมื่อกดสินค้าเมื่อกดลิงก์สินค้าใช่ไหมครับ มันจะมี My Shop ID ของเราเป็นส่วนหนึ่งของ path ใน URL เนาะในลิงก์ที่จะกดไปเพื่อไปแสดงสินค้าหรือเพื่อไปสั่งซื้อสินค้ายัง Line My Shop เราเลยจำเป็นจะต้องเอาตัว Line My Shop ID มากรอกด้วยนะครับ ซึ่ง Line My Shop ID เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัว ID เดียวกันกับ Line OA ID ก็เมื่อใส่ข้อมูลเข้าไปครบแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดบันทึกแก้ไขไปได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับในส่วนของการตั้งค่า ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ Manage นะครับ ระบบก็จะพาไปยังหน้าตัว Line Chatbot Dashboard สิ่งที่จะไปนำไปใช้ได้ก็คือในเรื่องของการสร้าง Intent เพื่อตอบกลับข้อความอัตโนมัติ อันนี้เป็นข้อมูลบน Line Chatbot ใหม่ๆ ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเลยเนาะก็ทำการกดเพิ่ม Intent เข้าไปนะครับ เราจะสามารถเอาตัวข้อมูลมาใช้งานได้ในส่วนนี้ครับ ก็คือเพิ่มการตอบกลับ เนาะแล้วก็เลือกเป็นประเภทการตอบกลับเป็น Custom Flex Payload นะครับ เมื่อเลือกเป็น Custom Flex Payload แล้วเนี่ย เราจะเห็นปุ่มสร้าง Flex Payload จากข้อมูลขึ้นมานะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่ไม่แสดงปุ่มนี้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยยังไม่ได้มีการผูกกับตัว Line My Shop API เอาไว้นะครับ เพราะว่าระบบจะทำการเช็คว่ามีการเชื่อมต่อกันแล้วหรือยัง ก็ให้ทำการกดปุ่มสร้าง Flex Payload จากข้อมูลขึ้นมานะครับ มันก็จะมีการเชื่อมต่อไปยังตัวLine My Shop เนาะเพื่อไปดึงข้อมูลสินค้าขึ้นมาให้เราแสดงขึ้นมาเนาะถ้ามีหลายหน้ามันสามารถเลือกไปแต่ละหน้าได้นะครับ อันนี้แสดงเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมเลือกเป็นครีมกันแดดมินิ The Sense Sport กันแดด Sport Perfect เนาะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของครีมกันแดดละกันนะครับ เลือกเป็นสินค้า 4 ตัวเนาะเป็นแล้วก็อาจจะตั้งขอรายละเอียดครีมกันแดดอะไรประมาณนี้เนาะครีมกันแดดเนาะเป็น Intent ที่ User จะทำการพิมพ์หรือกด Quick Reply เพื่อส่งข้อความว่าครีมกันแดด ระบบก็จะส่งข้อมูลที่เป็น Flex ข้อมูล ครีมกันแดด เนาะ เป็น Flex Message ที่จะแสดงตัวครีมกันแดดกลับไปให้กับผู้ใช้งานเนาะเราสามารถกดตัวแสดงตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ preview ตัว Flex Message คร่าวๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของสไตล์หรือรูปแบบในการแสดงผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวระบบของ Line อีกทีหนึ่งแต่ว่าระบบของเราก็อำนวยความสะดวกเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถเห็นเนาะ ภาพได้ นะครับว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันเป็นการตอบกลับ แบบ Flex Message Payload แบบไหน จะได้ไม่ต้องเอาข้อมูลตัว JSON Data ไป Copy ไปวางในส่วนของ Flex Message Simulator ซึ่งมันจะเพิ่มขั้นตอนการทำงานอันนี้ผมเข้าใจนะครับ ทางเราก็เลยทำการพัฒนาระบบเพื่อให้รองรับในส่วนของฟีเจอร์การแสดงตัวอย่างขึ้นมาให้ท่านเห็นได้เลยนะครับ ก็ถ้ามีการส่งตอบกลับเนาะก็จะมีปุ่มสั่งซื้อ และปุ่มสั่งซื้ออันนี้เนี่ยแหละก็จะลิงก์ไปที่ตัว Line My Shop ของคุณเองที่ทำการเชื่อมต่อระบบกับสินค้าตัวนี้ไว้ แต่อย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับ จุดสำคัญส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ Line My Shop ID จะต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ก่อนจากการใช้งานแนะนำว่าให้ทำการทดสอบระบบกันก่อนนิดนึงว่า Flex Message ที่มาแสดงขึ้นมาเนี่ยแสดงถูกต้อง แต่ว่าไอ้ปุ่มที่จะกดเพื่อไปให้ลูกค้าของคุณสั่งซื้อเนี่ยมันถูกต้องหรือยังก็ให้ทำการทดสอบนิดนึงครับเนาะ เสร็จแล้วก็ ทำการกดเพิ่มการตอบกลับไปได้เลยเนาะ ก็เป็นข้อมูล ครีมกันแดดลักษณะนี้เนาะ นะครับผมยังไม่ได้ทำการสร้าง Quick Reply นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำการผูกไว้แต่ระบบเรา สามารถตอบกลับพร้อมกับ Quick Reply ไปได้ทั้งหมด แต่ว่าในคลิปนี้ขอแสดงตัวอย่างในเรื่องของการเชื่อมต่อระบบกับตัว Line My Shop ละกัน เนาะ โอเคก็เป็นการ เพิ่ม นะครับ อ้อ ต้องทำการเปิดการใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็กดบันทึกแก้ไขไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการเชื่อมต่อระหว่างตัว Line My Shop กับ Line Chatbot ของระบบของ เวลธ์ อะนาลิสต์ นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าบอทเนี่ยตอบกลับ ตาม ข้อความนะครับที่เราตั้งค่าไว้ตอนก็คือเบื้องต้นเราตั้งค่าไว้คำว่าครีมกันแดดเนาะแล้วบอทก็ทำการส่ง Flex Message ซึ่งดึง Flex Message ที่แสดงรายละเอียดสินค้าจาก ระบบของ Line My Shop นะครับ โดยจะมีทั้งรูปนะครับ มีทั้งชื่อสินค้านะครับ มีทั้งรายละเอียดสินค้าแล้วก็ราคา เนาะ แล้วก็ รวมไปถึงปุ่มสั่งซื้อนะครับ ซึ่งเมื่อถ้าเรากดปุ่มสั่งซื้อขึ้นมานะครับ ระบบก็จะพาไปยังลิงก์ที่สามารถกดสั่งซื้อสินค้าดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ที่ เราได้ทำการผูกตัว Shop ID เอาไว้ รวมถึง Product ID เอาไว้เรียบร้อยผ่านการสร้าง Flex Message จากข้อมูลในการเชื่อมต่อจาก Line My Shop นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ